สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังจบเราไม่จบนะครับ วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญเรื่องล่าสุดมาเล่าให้ฟังกัน เรื่องนี้ถ้าใครติดตามเพจหรือช่องเกี่ยวกับหนังในช่วงนี้อาจจะเคยเห็นภาพไวรัลของเด็กที่วิ่งหายออกไปกลางดึกกันมาบ้าง ใช่ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของหนังเรื่อง Weapons ผลงานกำกับของ แซค เคอร์เกอร์ ที่ได้คะแนนฝั่งมะเขือเทศไปถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าพร้อมกันแล้วมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ตัวหนังเล่าถึงเรื่องราวสุดหลอนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อเด็กนักเรียนประถมห้องเดียวกันทั้งห้องวิ่งออกไปกลางดึกตอนช่วงเวลาตีสองสิบเจ็ดนาที พร้อมกับกางแขนแล้วก็หายตัวไป เบาะแสเดียวที่เหลือก็คือทำไมถึงหายไปทั้งห้อง แต่มีเด็กคนหนึ่งไม่ได้หายไปด้วย แน่นอนว่าผู้ปกครองและตำรวจก็คงพุ่งเป้าไปที่ครูประจำชั้นที่ได้รับบทโดยจูเลีย การ์ดเนอร์ เธอเองก็งงไม่ต่างกัน เลยเริ่มออกตามหาความจริง ทั้งคุยกับเด็กที่เหลือรอด ผู้ปกครองและก็เพื่อนบ้านไปจนถึงตำรวจ และเบาะแสทั้งหมดก็นำพาไปบรรจบกันที่บ้านของเด็กคนนั้น ก่อนจะเฉลยเรื่องราวทั้งหมด หนังจะค่อยๆเล่าเส้นเรื่องสลับไปตามแต่ละตัวละคร ทั้งตัวเอก ตำรวจ ผู้ปกครอง คนติดยา รวมถึงผอ.และเด็กที่ยังรอดอยู่ก่อนจะโยงมาที่จุดๆเดียวกัน ถ้าพูดมากกว่านี้อาจจะเป็นการสปอยนะครับ ส่วนตัวผม ผมมองว่า Weapons เป็นหนังที่ดิบกว่าที่คิด แต่ความสยองยังอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้โหดหรือน่ากลัวสุดๆ จุดที่น่าชื่นชมคือการแสดงของเด็กๆ ที่ทำออกมาได้ดีมาก แต่พอเฉลยความจริงกลับรู้สึกว่ามันธรรมดาไปหน่อย เลยแอบผิดหวังนิดๆ สำหรับผมเรื่อง Weapons เต็มสิบ ผมให้เจ็ดครับถ้าใครดูแล้วรู้สึกยังไง หรือว่าใครรู้ว่าทำไมเด็กถึงต้องกางแขนออกไปอ่ะ ใครดูจบแล้วอ่ะ ช่วยอธิบายหน่อย อันนี้ผมไม่รู้เลยว่าทำไมถึงต้องวิ่งและกางแขนออกไป ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ฝากช่องหนังจบแล้วไม่จบนะครับ ขอบคุณครับ